วันนี้บีกับพี่จะพาทุกคนไปซื้อไอศครีมค่ะ เป็นไอศครีมยอดฮิตในเกาหลีใต้ตอนนี้เนาะ
ครับ
ไอศครีมลูกพีชกับมะม่วงนะคะทุกคน ทุกคนคะนี่เรามาซื้อไอศครีมที่ จี เอส มาทือนะคะ มีขายที่นี่ค่ะทุกคน
นี่ครับหยิบขึ้นมาแล้วนี่ จะซื้อไปคนละสองอันนะครับ มะม่วงกับฮกซูหงานะ ดูว่ามันรสชาติยังไงเราก็ยังไม่เคยกินนะเคยกินเป็นครั้งแรกนะครับ
นี่นะคะ
ไป
ไอศครีมยอดฮิต มะม่วงแล้วก็ลูกพีชนะคะ
เราลองชิมดูนะครับ
แกะน่าจะข้างล่าง
แกะจากข้างล่างก่อนนะครับ
ครั้งแรกของ บี ที นะคะ จะเป็นยังไง โอ้โห แกะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนดูสิ
นี
นี่
่
ลูกพีชแกะเลย โอ้
มันเป็นล็อกเนาะ ว้าวเหมือนกินลูกท้อเลยนะ ก็ลูกท้อเนาะ
นี่ มาค่ะทุกคน ไอศครีมลูกพีชชน
ชน อือหือ
อืม
เหมือนรสชาติลูกพีชเลยครับ แบบข้างในจะเป็น
ไอศครีมนุ่มๆเนาะเหมือนแกะ
อืม
มันปอกเปลือกผลไม้กินอ่ะ อืม
แต่ผิวมันเนี่ยทำได้เหมือนมาก อือหือ อืม
มันนุ่มมันหวานมันหอม
รสชาติเหมือน ลูกพีชที่เราซื้อมากินเลยนะครับ รสชาติเหมือนมาก
หอมหวาน
อืม
นุ่ม
ฐานมันทำดีมากเลยเนาะ
อืม
มะม่วง บ้านเรานะมะม่วงนี่ ที่เกาหลีไม่มีนะ เกาหลีนำเข้าอย่างเดียว
มีมี แกะกันเลย
เป็นล็อกดีมากเลยออกแบบมาดีมาก
อืม ว้าวมะม่วง
มะม่วงเหมือนมาก เหมือนมากมีจะงอยด้วย
ทุกคนคะไอศครีมมะม่วงค่ะ
รูปมะม่วงเลย คำแรกนะมะม่วง มะม่วงลงท้อง
อืม
อืม
เหมือน เหมือนปอกมะม่วงกินเลยทุกคน
รสชาติเหมือนมะม่วงเดะเลยเหมือนมะม่วงไอ้ลูกเล็กๆที่เรามาทำมะม่วงแผ่นนะ รสชาติเดียวกัน
อืม เหมือนที่เราเอาข้าวเหนียวยัด รสชาติเหมือนที่เราเอามะม่วงลูกเล็ก ไปเอาข้าวเหนียวยัดลงไปกินหน่อยทุกคน มะม่วงอะไรพี่
ม่วงกส
อืม แบบนั้นเลยทุกคน
ม่วงลูกเล็กอ่ะ